มันไปสนใจทำไมกับร่างกาย สนใจกับใจที่ ยึดบุญยึดกุศลเต็มไม่เต็มหน่วยเอาตัวนี้พอ นั่นมันอยู่กับลูกกับหลานก็อยู่ไปธรรมชาติธรรมดาของมันแต่คนเรามันคิดไม่ถึง อืมกลัวว่าจะตายแล้วไม่มีใครดูแลกลัวว่า เก็บใครได้ป่วยจะไม่ไม่มีคนดูแลกลัวเหินเดินไม่ได้จะไม่มีลูกดูแลนี่เห็นไหมล่ะเขาเรียกว่าการปรุงการแต่งของจิตทำให้ทุกข์ ใครจะดูแลหรือไม่ดูแลมันก็เท่ากับมัน เห็นไหมล่ะเป็นพระธรรม บางคนมีลูกตั้งหลายคนเขาหนีไปอยู่กับลูกกับผัวเขาจบ ลูกหลานเหลนหลนหนีหมด สองตายายบางคน อีกคนหนึ่งตาบอดเอออีกคนหนึ่งเป็นอัมพาต ต้องอาศัยที่บ้านมันยังไม่ตายต้องอาศัยที่บ้านเอาข้าวเอาอะไรมาให้กินนั่นเห็นไหมล่ะ ไอ้ลูกนี่เขามีความรักเทิดทูนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หรือไม่ นี่ที่บอกว่าอัตติเงตรุณาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน นี่